มีคนคนหนึ่งหยิบหนังสือมาให้มาดามดูเล่มหนึ่ง แล้วเขาก็บอกว่า เบอร์พลิกชีวิต ATM รับทรัพย์ทะเบียนรถปลอดภัยอย่าเชื่อจนกว่าจะพิสูจน์ด้วยตัวเองครับถอดรหัสพลังตัวเลขและ ต้อนรับอาจารย์นิติกฤตนะครับกิตติศรีวรนันท์สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ
อาชีพจริงๆของคุณคือ
คือ มีใน field ตัวเลขนะครับ เรื่องการเปลี่ยนเบอร์ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่องการสอน
สอน
หลักๆผมจะเป็นนักวิชาการมากกว่า
คุณเป็นนักวิชาการ
ถือว่าเป็นวิชาการด้านนี้
ก่อนที่มาสนใจเรื่องตัวเลขอะคุณทำอาชีพอะไร
อ๋อ
จริงๆก็คือเรียนจบมาแล้วก็สนใจเรื่องนี้มาตั้งแต่หลายปีแล้ว
อ๋อ
มันน่าจะเป็นเกือบ10 ปีที่แล้ว
ก็ดูแลเรื่องตัวเลขโดยตรงมาตั้งแต่เรียนจบเลย
บางคนก็บอกชีวิตจะต้องล้มละลายก่อนบางคนบอกชีวิตจะต้องพังก่อนชีวิตจะต้องนับอ่ะส่วนใหญ่
อ่า
อ่า
ฉันสัมภาษณ์มาฉันว่าถ้าพิธีกรในประเทศไทยฉันน่าจะสัมภาษณ์คนที่เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วล่ะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
เออจริง
น่าจะเป็นฉันหมอดูก่อนฉันน่าจะสัมภาษณ์เยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วล่ะ
ฮะ
แม่งกูเห็นชีวิตล้มเหลวมาก่อนทุกคนเลย อย่างคุณไม่ล้มเหลวบ้างเหรอ
มันต้องบอกว่าผมเป็นคนที่สนใจนะครับแล้วศึกษาแบบจริงจังเอาเป็นเอาตาย
ค่ะ
คือง่ายๆเราอ่านเริ่มต้นจากการอ่านหนังสือนะครับอ่านแล้วไม่ได้เชื่อแล้วอยากรู้ว่าสิ่งที่เรารู้มาเนี่ยถูกต้องไหม
อืม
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 เราก็เลยพยายามที่จะเก็บสถิติจากคนจำนวนหลายพัน พอเราเก็บแล้วคำตอบเฮ้ยมัน 80% ขึ้นนะครับพอเก่งกว่านั้นมันก็กลายเป็นว่าเกือบ 100% ความแม่นยำทีนี้ผมมีความตั้งใจว่าความรู้นี้เปลี่ยนชีวิตคนได้
อืม อืม
ฉะนั้นเราควรที่จะถ่ายทอดออกไป
อืม
คือเป็นคนไม่หวงความรู้ปล่อยออกไปเต็มที่สอนไปหลายคนมาก
ใน vision ของคุณบางคนเขาก็จะมีคำตอบของเขานะฮะว่าตัวเลขที่จะเป็นเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์บ้างล่ะ
ครับผม
อืม
เมื่อก่อนเราเริ่มดูดวงกันเนี่ยวันเดือนปีเกิด
ครับ
จริง
ลัคนาราศีเกิดถูกต้องไหมเวลาเกิดลัคนายังไงแต่สำหรับคุณคุณกำลังจะบอกว่า
เวลาเกิดอะไรเงี้ย
เมื่อโลกมันเปลี่ยนไปปุ๊บ เบอร์โทรศัพท์เอ่ย สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเองมันมีผลกับชีวิตเราหมดเลย
เอาง่ายๆนะครับเรามองว่ามือถือเป็นอุปกรณ์
เออ
ทีนี้อุปกรณ์นี้มันใช้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะตื่นนอนจนกระทั่งหลับนะครับเข้าห้องน้ำบางทีเราไม่พาแฟนเข้าไป
จะพาโทรศัพท์เข้าไปแทน
แต่เรามือถือเข้าไป
อ๋อจริง
มันอยู่กับเราเยอะแล้วทีนี้โทรศัพท์มือถือมันมีคลื่นพลังงาน นะครับกระแสของพลังมันมีแต่เราไม่เคยรู้ว่ารหัสตัวเลขที่เรียงอยู่เนี่ยมันให้คลื่นความถี่ที่ต่างกัน
อ๋อ
ทีนี้มันมีการค้นพบว่าตัวเลขแบบนี้เช่น324 326นะครับแต่ต้องวางให้ถูกต้องเนี่ยจะทำให้เป็นคลื่นเสน่ห์เปรียบเสมือนน้ำมันพราย
อืม
เออ
ฮะ
เปรียบเสมือนน้ำมันพราย
อะไรนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะอาจารย์
ถ้ามีเบอร์อะไรนะ
324 326 32 623อะไรเงี้ยนะครับ
คุณกำลังจะบอกว่าถ้าสมม ติมีเบอร์โทรศัพท์324 326
เออ
แต่ต้องผสมให้ดี
623
คือมีตัวเลขอย่างเงี้ยใส่เข้าไป
เออ
แล้วมีส่วนผสมตัวเลขอื่นที่ดี มันจะให้ผลทำให้คนนั้นเป็นคนเจ้าเสน่ห์ คือเห็นกับคนที่หน้าตาไม่ดีหลายๆคนแล้วเขาใช้เลขแบบนี้มีคนมาชอบเยอะ
ถ้าคุณรู้ได้ไงว่าตัวเลขตัวไหนมันให้ผลกับ
คื
เราอย่างไรบ้าง
อการเก็บสถิติเริ่มต้นเนี่ยนะครับมันต้องเปรียบเทียบกับคนจำนวนมาก
ครับ
เพราะตอนแรกเราจะเข้าใจว่าเลขเสียเลขดีมันปนกันตอนหลังเราแยกแยะได้ว่ากลุ่มคนที่มีเสน่ห์เขาจะจับเลขพวกนี้ไว้ คนมีเสน่ห์ก็ไม่ใช่หมายถึงว่าจะต้องเป็นเรื่องชู้สาวอย่างเดียวมันจะกลายเป็นว่าขายของเนี่ยขายได้เยอะ
อืม
เพราะว่าซื้อง่ายผมเดินผ่านร้านนี้ผมไม่สนใจร้านนี้แต่คนนี้มีเบอร์ดีจะถูกเลี้ยวเข้าไปซื้อง่ายกว่า
อืม
เสน่ห์มันดึงดูดนะครับคือเราไม่ได้สื่อสารกันแค่ตาเห็นไม่ได้สื่อสารเพียงแค่หูได้ยิน เราสื่อสารอีกช่องทางนี้ก็คือคลื่นและความรู้สึกคือพลังงาน ผมพูดในเชิงพลังงานไม่ได้พูดแบบว่า สิ่งที่มองไม่เห็น
คุณกำลังจะบอกว่า
จับต้องได้ด้วยสถิติ
วันนี้คนที่เขามีบริษัทเปลี่ยนเบอร์มือถือตอนนี้ธุรกิจเปลี่ยนเบอร์มือถือน่าจะเป็นธุรกิจอันดับต้นๆแล้วนะฮะ ที่คนเป็นเงินพอสมควรเพราะทุกคนต้องการจะมีมือถือ
อืม
ทุกคนต้องการแม้กระทั่งค่ายโทรศัพท์มือถือก็ยังจะพูดถึงโทรศัพท์มือถือ
มีเบอร์ดีอ่ะ
คุณบอกคุณเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดธุรกิจนี้ขึ้นมา
ก็พูดได้เต็มปากเพราะว่า ผมสอนมาหลายปีมากเอาสถิติง่ายๆผมว่าครึ่งประเทศเนี่ยคือคนที่ใช้วิชาของผมเป็นแนวทางในการวิเคราะห์ในการที่จะไปเปลี่ยนเบอร์แล้วผมสนับสนุนให้ไปเปลี่ยนให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น
เออ
และคนในครอบครัวดีขึ้นเพราะหลายๆคนที่มาในแฟนเพจผมเนี่ยเขาบอกว่าพอเขาทำแบบนี้โอเคถูกหวยก็กรณีหนึ่ง ผลการเรียนดีขึ้นอย่างง่ายๆถ้ากรณีเด็กนะครับ เบอร์เนี่ยเป็นเบอร์สมาธิสั้นมีเลขเสียเลขเสียเลขเสีย
เบอร์อะไรเบอร์สมาธิสั้น
มีหลายแบบนะครับเช่น13 18 73เนอะไหมครับ38พวกนี้มันให้ผลคืออารมณ์ที่เหวี่ยง
โอ้ฉันมีหมดเลยอ่ะ
อืม
นั่นคือเราเลิกใช้แล้วไงฮะ
โอ้ฉันมีหมดเลยอ่ะ
พอเราเลิกใช้แล้วเราจะใจเย็นขึ้น
เออเมื่อก่อนฉันมีหมดทุกตัวเลยจริงๆ
เราเปลี่ยนแล้วใจเย็นขึ้นไหมนะครับ
เมื่อก่อน 753 8357ไง
เรา
โอ้โหปีดปาดแล้วสมาธิสั้นเหมือน อีกนิดหนึ่งอแล้วอ่ะ เออ
อ๋อหรือใบ
แล้วตอนนี้ดีขึ้น
อ๋อใบเป็นใบอยู่แล้ว
เป็นไบโพล่าเหรอ
ไม่ใช่ไบโพล่าไบเซ็กชวล
คือมันมีผลต่อจิตนะครับพอจิตของคนนั้นเปลี่ยน วจีกรรมเปลี่ยนกายมโนกรรมเปลี่ยนวจีกรรมเปลี่ยนกายกรรมเปลี่ยนชะตาชีวิตก็เลยเปลี่ยน
อ๋อเหรอ
คือมันมีผลต่อจิตใจ
ตะกี้คุณพูดว่าคุณได้สอนคนดังๆตั้ง
ต่อความรู้สึก
หลายคน
หลายคนที่ตอนนี้เขาเป็นหมอเขาเรียกอะไรหมอดูเปลี่ยนเบอร์
เป็นคนที่เป็นนักวิเคราะห์ไม่ใช่อาชีพคนเปลี่ยนเบอร์เขาไม่ได้เรียกว่าหมอดู
ที่มีชื่อเสียง
เขาเรียกว่านักวิเคราะห์ไหมฮะ
นักวิเคราะห์ตัวเลข
นักวิเคราะห์ตัวเลขนักวิเคราะห์ตัวเลขดังๆหลายคนเลยแต่ น้อยคนที่รู้จักคนคุณเทียบเท่ากับ
เออจริงอาจารย์
เขาเหล่านั้นเนี่ยก็เลยบอกมีกระแสว่าคุณเนี่ยเกาะพวกเขาดังอีกทีหนึ่ง
ก็พวกเขาดัง
อืม
อ๋อ ผมออกสื่อของผมมานานแล้วแล้วก็ประกาศมานานแล้วเพียงแต่ว่าการจะเข้ามาในสื่อใหญ่เนี่ยผมไม่มีความรู้สึกทะเยอทะยานอยากจะต้องมา
อืม
เนอะไหมครับบางคนก็พยายามแต่ผมไม่ได้พยายาม
อืม
เพราะเราให้ ถ้าหน้าที่ผมคือให้โดยมากไม่ใช่การมากอบโกย
ณวันนี้
ผมเลยเฉยๆว่าจะต้องมาอะไรเยอะแยะกับการโปรโมตตัวเอง
คุณอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยปีนี้
ปีนี้ก็35ครับ
เด็กกว่าพวกเราอีกอ่ะโอ้
โอ้ยน้อยกว่าเราอีกอะ ตะกี้ที่บอกไม่โปรโมตตัวเองต้องขอบอกกันนะว่ารายการเราเป็นรายการแรกนะ
อืม
ที่คุณยอมมาออก
ที่เขายอมมาออก
มีรายการอื่นแต่ถ้าสื่อแบบนี้อันนี้รายการแรก
โอ้ขอบคุณมากๆจริงๆ
ขอบคุณมาก
ครับผม
แล้วการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ เป็นวิทยาศาสตร์ หรือเป็นไสยศาสตร์ หรือเป็นมูเตลู
อยู่ที่มุมมองนะครับ เอามองแบบธรรมะก็ได้เช่น ผมเคยคุยกับพระรูปหนึ่งท่านบอกว่าคุณบอกตัวเลขมาถูกต้องอาตมาเป็นเช่นนี้แต่สิ่งที่คุณพูดเนี่ยในพุทธศาสนาไม่มีตัวตนคือเป็นสมมุติ
อืม
อืม
ผมก็เลยหลวงพี่บอกถูกหมดแต่มาบอกว่าสมมุตินะครับ
อืม
ผมก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วเอาหลักการง่ายๆแล้วกันก็คือว่าตัวหลวงพี่พระอาจารย์ท่านเนี่ยเป็นสมมุติผมก็เป็นสมมุติ
อืม
ระหว่างสมมุติดีๆกับสมมุติเลวๆท่านจะใช้อะไรท่านบอกก็เลือกดีๆคืออะไรที่มันดีครับมันก็คือดีแต่เราไม่มีความรู้มาอธิบาย
อุ๊ย เออ
มันไม่ได้ผิดว่าการไปเชื่อสิ่งเหล่านี้แล้วมันใช้ไม่ได้
อืม
อืม
แต่การเข้าใจเรื่องเหตุผลเนี่ยมันมีความลึกซึ้งหลายอย่างเพราะคนนี้พูดว่าเลขนี้ดีใช่ไหมครับคนนี้บอกว่าเลขนี้ไม่ดี เราจะรู้ได้ยังไงผมจะบอกเป็นสโลแกนส่วนตัวตลอดว่าอย่าเชื่อผมอย่าเชื่อใครให้พิสูจน์ ทีนี้การพิสูจน์เนี่ยต้องมีองค์ความรู้ก่อน
อืม
ผมเลยเน้นที่จะเปิดสอน เพราะว่าผมจะตายกับความรู้นี้ไม่ได้ผมอยากให้คนทั้งโลกเนี่ยเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์
การดู วิเคราะห์ตัวเลขกับการดูดวงวันเกิดนี่มันต่างกันยังไง
มันต่างกันยังไง
ในเมื่อมันก็เป็นตัวเลขเหมือนกัน
อืม
มันต่างกันนี้ครับวันเดือนปีเกิดใช้กับตัวมนุษย์
อืม
แต่มือถือเป็นอุปกรณ์ เราจะซื้อมือถือเนี่ยเราดูไหมครับมือถือเกิดวันที่เท่าไหร่
เออเออ
มันเป็นอุปกรณ์
เออจริง
มันไม่ใช่ตัวตนเราแต่มันเป็นสิ่งที่มาเสริมมาดึงศักยภาพมนุษย์อย่างที่ผมบอกว่าเด็กเรียนหนังสือเนี่ยสมาธิไม่ดีคลื่นความถี่ไม่ดีเปลี่ยนให้มีสมาธิ เขาก็เรียนผลการเรียนชัดเลยมัน ขึ้นจาก 3.1 เป็น 3.9 อย่างเงี้ยมันมี
คุณกำลังจะบอกว่ามันเป็นพลังงานที่อยู่ใกล้ตัวมนุษย์ที่สุดตอนนี้
สูงมาก
สูงมาก
มากกว่าการจะมองว่าเลขที่บ้านบัตรประชาชน มันสูงและมันเปลี่ยนได้
อาจารย์แล้วอย่างเงี้ยถามเลยค่ะบางคนที่เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มาแล้วเงี้ยไม่เห็นผลมีไหมคะ
มีแต่ว่าน้อยแล้วการเปลี่ยนที่ไม่เห็นผลเนี่ยบางอย่างที่เขาต้องการเขาไม่เข้าใจหยิบมาผิดอย่างเช่น เอาเลขที่ดีมาทั้งหมดแต่เป็นเลขเกี่ยวกับการไหว้พระสวดมนต์
ค่ะ
ก็หาเงินไม่เก่งก็ไม่มีอำนาจ ขาดเสน่ห์ที่จะทำให้ครองใจคู่รักตัวเอง เลขเนี่ยจะต้องเลือกให้สมดุลโลกสมดุลธรรม
อืม
หลักมันมีอยู่
อย่างบางคนเขาบอกว่าคุณลองดูแล้วกัน ถ้าสมมติคุณมีเลขเหล่านี้อยู่ในมือถือของคุณมะเร็งแดกแน่นอนเบอร์อะไรฮะ
มะเร็งกินครับเป็นมะเร็งครับ
เอามะเร็งรับประทานฮะ
มะเร็งรับประทาน
เป็นมะเร็งครับ
ฮะ
ฮะ
ต้นกำเนิดเรื่องนี้นะครับ
ฮะ
คือมันมี database อยู่ว่ามันเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ ผมมาเจอจังๆคือคุณพ่อเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง
อืมอืมอืม
นะครับ คือเบอร์คุณพ่อจะเป็น 5544350 คือการดูเบอร์มือถือจริงๆเนี่ยเราจะดูแค่7ตัวท้าย3ตัวหน้าไม่นับเพราะ 44มันเจอแบบนี้นะครับ
อืม เอาดูแค่7ตัวท้าย
เลข0ปรากฏตรงไหนก็ได้ใน7ตัวท้ายเนี่ยจะกระตุ้นมะเร็งเนื้องอกในร่างกาย
อืม
อืม
ทีนี้คุณพ่อเป็นมะเร็งเนี่ยมันแค่คนเดียวแต่เราเจอคำตอบหลังจากพ่อเป็นมะเร็งเพราะ
อืม
ตอนช่วงที่คุณพ่อป่วยเนี่ยต้องไปสำนักสงฆ์ไปคลินิกไปหาหมอ
ค่ะ ไปทุกที่
แพทย์ทางเลือกไสยศาสตร์มันไปทุกอย่างแต่ที่ที่เราไปจะมีคนที่เป็นมะเร็งอยู่
อืม
แล้วเราก็ถามว่าคุณป้าคุณพี่เป็นโรค